โสโสโส และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอปฏิญาณ ในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม ที่ได้ต้องเวียนว่ายจุติอยู่ ในการโปรดสัตว์ก็ตาม หรือในการใช้เวรใช้กรรมก็ตาม ขออย่าให้ได้นำพาสรรพสัตว์ ถึงซึ่งความตกต่ำ <coughs> วกวนกับอบายภูมิทั้งหลาย จะคิดทำสิ่งหนึ่งประการใด ถ้าเป็นไปเพื่อความสว่างไสว นำพาสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ทั้งหลาย ก็ขอให้ไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คา ไปตลอดกาล ถ้าจะคิด จะพูดจะทำ สิ่งหนึ่งประการใดก็ตาม อันเป็นเหตุนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ตกต่ำ ให้ตกล่วงลงสู่อบายภูมิ ขอให้ความดำริทั้งหลาย ความคิดและการกระทำทั้งหลาย จงอย่าได้มีความสำเร็จแต่ประการใด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ โส โส โส